สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาให้สุขศึกษาเกี่ยวกับเรื่องวัคซีน Pfizer และอาการข้างเคียงในเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปค่ะ ก่อนที่เราจะมาลงรายละเอียดเราควรรู้ว่าอะไรคือ Pfizer vaccine Pfizer vaccine เป็นวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่มีชื่อทางการค้าคือ Comirnaty เป็นวัคซีนชนิด อาร์ เอ็น เอ ที่สามารถดำเนินการผลิตได้ง่าย รวดเร็ว และกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันได้ดี มีข้อมูลการศึกษาและใช้จริงในประเทศสหรัฐอเมริกา และประเทศในทวีปยุโรป พบประสิทธิภาพสูงมาก รวมทั้งการศึกษาในประเทศอิสราเอลพบว่า วัคซีนสามารถป้องกันการติดเชื้อทั้งหมดได้ร้อยละเก้าสิบห้า ป้องกันการติดเชื้อไม่มีอาการได้ร้อยละเก้าสิบเอ็ด และป้องกันการนอนโรงพยาบาลเนื่องจากป่วยหนักและเสียชีวิตได้ร้อยละเก้าสิบเจ็ด และการศึกษาในประเทศอังกฤษพบว่า วัคซีนสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ร้อยละเจ็ดสิบ ตั้งแต่หลังการฉีดเข็มแรก มีข้อมูลการใช้ในหญิงตั้งครรภ์และผู้ที่ภูมิคุ้มกันบกพร่อง ว่าปลอดภัยและได้ผลดี อะไรคือข้อควรรู้เกี่ยวกับวัคซีน Pfizer ที่จะดำเนินการฉีดในเด็กอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไป และมีคำแนะนำจากกระทรวงสาธารณสุขและจากกรมแพทย์เฉพาะทางอย่างราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยอย่างไรบ้าง วิธีการฉีด ฉีดโดสละ ศูนย์จุดสาม มิลลิลิตรเข้าชั้นกล้ามเนื้อ กำหนดการให้วัคซีน ฉีดจำนวน สอง เข็ม ระยะห่าง สามถึงสี่ สัปดาห์ อายุที่สามารถฉีดวัคซีนได้คือ สิบสอง ปีขึ้นไป กลุ่มเด็กประถมอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี ที่ยังไม่อยู่ในเกณฑ์การรับวัคซีน ขอแนะนำใช้มาตรการป้องกันตนเอง สวมหน้ากาก ล้างมือ เว้นระยะห่าง หากดำเนินการได้ดีก็สามารถทำกิจกรรมการเรียนการสอนได้ การฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ในเด็กผู้ชายกับภาวะกล้ามเนื้อและเยื่อหัวใจอักเสบ สำหรับเด็กและวัยรุ่นชายอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป พ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะยังต้องติดตามข้อมูลจากทางการต่อเนื่องในประเด็นเกี่ยวกับเข็มที่สอง คำแนะนำจากราชวิทยาลัยกุมารแพทย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนบอกว่า สำหรับเด็กและวัยรุ่นชายที่แข็งแรงดี ให้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งและชะลอการให้เข็มที่สองไปก่อนจนกว่าจะมีข้อมูลความปลอดภัยเพิ่มเติม เนื่องจากการฉีดเข็มสองในเด็กกลุ่มนี้มีความเสี่ยงสูงกว่าเข็มแรกจากกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ซึ่งพบน้อยมาก ต้องเฝ้าระวังอาการอะไรบ้าง การติดตามเฝ้าระวังอาการและความปลอดภัยใช้ระบบเดียวกับผู้ใหญ่ โดยมีการเฝ้าระวังอาการแพ้รุนแรงช่วง สามสิบ นาทีแรกหลังฉีด และมีการติดตามอาการต่อเนื่องอีก สามสิบ วัน อย่างไรก็ตามขอให้สังเกตอาการดังนี้ อาการข้างเคียงทั่วไป ปวดหัว อ่อนเพลีย คลื่นไส้ ปวดหรือเจ็บบริเวณที่ฉีดวัคซีน หนาวสั่น อาการข้างเคียงที่พบได้ยาก รอยแดงบริเวณที่ฉีดวัคซีน คันบริเวณที่ฉีดวัคซีน ต่อมน้ำเหลืองโต นอนไม่หลับ อาการข้างเคียงรุนแรง กล้ามเนื้อและเยื่อหัวใจอักเสบในเด็ก มักพบในเด็กผู้ชาย แต่อัตราส่วนน้อยมาก อาการที่ต้องเฝ้าสังเกต แน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก หอบเหนื่อยง่าย ใจสั่น หมดสติ เป็นลม หรือรู้สึกอ่อนเพลียผิดปกติ หากมีอาการเหล่านี้ให้รีบมารับการรักษาเพื่อให้การดูแลรักษาอย่างถูกต้อง ทำไมจึงไม่ควรออกกำลังกายหนัก สำหรับคำแนะนำให้งดออกกำลังกายอย่างหนัก หรือทำกิจกรรมอย่างหนักเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์หลังฉีดวัคซีนนั้น สัมผัสเกี่ยวข้องกับรายงานการเกิดผลข้างเคียงกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนั่นเองค่ะ